สวัสดีครับพบกับรู้ชัดสกัดโควิด สิบเก้า กับผมกายสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนานะครับเริ่มต้นด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้อยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ คน และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบหก คนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับประเด็นการฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มที่สามซึ่งก่อนหน้านี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการตั้งเป้านะครับว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้คนไทยให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านโดสภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นการรับมือกับเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าครับซึ่งหลายฝ่ายเองเนี่ยก็มีความกังวลตอนนั้นเองก็มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในแต่ละวันอยู่ที่หลักพันคนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพบว่ามีเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเข้ามาดังนั้นเนี่ยจึงต้องมีการเร่งเดินหน้าฉีดวัคซีนล่าสุดยอดการฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อยู่ที่กว่า เก้าสิบแปดล้านสองแสนโดสก็คือยังไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านโดสตามเป้าครับในขณะที่ไทยเรายังต้องตั้งรับกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่ตอนนี้มีผู้ป่วยยืนยันแล้วทั้งหมด เก้า คนเดินทางมาจากต่างประเทศครับขณะเดียวกันที่อังกฤษเนี่ยก็มีรายงานว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อโอมิครอนเสียชีวิตหนึ่งคนยิ่งสร้างความวิตกกังวลให้กับผู้คนทั่วโลกนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมรับมือกับเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะครับปัจจัยสำคัญคือการเร่งฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มที่สามเพื่อเป็นการลดความรุนแรงของโรคและก็หยุดยั้งการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะครับคราวนี้เรามาดูสูตรการฉีดวัคซีนกันบ้างนะครับซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะมีการฉีดวัคซีนทั้งเชื้อตาย viral vector รวมไปถึง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มีการฉีดวัคซีนให้เร็วขึ้นในส่วนของการฉีดซิโนแวคและซิโนฟาร์มสองเข็มคู่เนี่ยให้ฉีดเข็มสาม booster dose คือ แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ โมเดอร์นาให้ทิ้งระยะห่างจากเข็มสอง สี่ สัปดาห์ก็สามารถฉีดได้เลยครับจากเดิมเนี่ยต้องรอถึง สี่ เดือนสำหรับประชาชนที่ฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็มคู่ให้ฉีดเข็มสามด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาทิ้งระยะห่างตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปจากเดิมเนี่ยต้องต้องรอหกเดือนส่วนกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนสูตรไขว้เช่นเข็มแรกเป็นซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มเข็มสองเป็นแอสตราเซเนกาให้เว้นไปสามเดือนครับและ booster เข็มสามได้ทั้งแอสตราเซเนกาไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาจากเดิมที่ต้องให้รอถึงครึ่งปีหรือหกเดือนครับ สำหรับการร่นระยะเวลาฉีดวัคซีนเข็มสามให้คนไทยเร็วขึ้นหลายคนมีความกังวลนะครับว่าจะส่งผลข้างเคียงต่อร่างกายเราอย่างไรบ้างและการปรับแผนนี้จะมีส่วนในการลดความเสี่ยงเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนได้อย่างไรวันนี้ไปหาคำตอบกันนะครับเราจะไปพูดคุยกับคุณหมอรุ่งเรืองกิจผาติโฆษกกระทรวงสาธารณสุขอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณกายครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ
คุณหมอครับสำหรับการร่นระยะเวลาฉีดวัคซีนเข็มสามเร็วขึ้นแบบนี้ถือว่ามีนัยยะต่อการรับมือเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนอย่างไรบ้างครับ
ต้องเรียนว่า เราเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับข้อมูลเนี่ยเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าการได้รับวัคซีนเนี่ยที่สองเข็มนะครับในที่สุดเนี่ยระดับภูมิคุ้มกันจะไม่เพียงพอก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจที่จะต้องให้วัคซีนเข็มที่สามเนี่ย
ครับ
เป็นข้อมูลทางวิชาการที่ระดับนานาชาติเป็นที่ยอมรับนะครับรวมถึงการพิจารณาของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในประเทศดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราให้วัคซีนเข็มที่สามก็เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันที่เพียงพอนะครับอยู่ในระดับที่ลดโอกาสเสียชีวิตลดโอกาสป่วยหนักได้มากที่สุดอย่างไรก็ตามต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับการได้วัคซีนที่เร็วเกินไป ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าวัคซีนเนี่ยถ้าเราให้ติดๆกันมากไปนอกจากจะเกิดอาการข้างเคียงแล้วเนี่ยยังมีการทำลายภูมิตัวเองแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดเราให้ช้าไปนะครับระดับภูมิที่จะเข้ามาเสริมคือภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยที่เกิดจากวัคซีนอาจจะไม่เพียงพอดังนั้นข้อมูลที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าการให้วัคซีนที่ระยะเวลาประมาณสามเดือนทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่เพียงพอในขณะเดียวกันเนี่ย ต้องยอมรับนะครับว่าสายพันธุ์โควิดใหม่ๆจะเข้ามาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องเตรียมความพร้อมให้ระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ในระดับเพียงพอดังนั้นเนี่ยการกำหนดที่จะเร่งการให้วัคซีน ที่ระยะเวลาห่างจากเข็มสองประมาณสามเดือนนะครับจึงเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมและจากข้อมูลการศึกษาเนี่ยจะเหมาะสมกับสายพันธุ์ที่จะเข้ามาใหม่นะครับก็คือโอไมครอนครับ
ครับสำหรับวัคซีนเข็มสามก่อนหน้านี้เนี่ยบางยี่ห้อก็บอกว่าจะต้องรอระยะเวลาหกเดือนแต่ตอนนี้ปรับมาเป็นสามเดือนอยากให้คุณหมอให้ความมั่นใจกับคนไทยหน่อยเพราะบางคนจะมีความกังวลว่าแบบนี้จะส่งผลเสียส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรบ้างไหมครับ
ครับต้องบอกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคใหม่มากนะครับก็คือโรคอุบัติใหม่
ครับ
ดังนั้นข้อมูลเนี่ยมันมีไม่เพียงพอในในตอนต้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการศึกษาการเก็บข้อมูลต่างๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต้องเรียนว่าณขณะนี้นะครับข้อมูลที่ดีที่สุดของเราหนึ่งการให้ที่ระยะสามเดือนเนี่ย
ครับ
มีความปลอดภัยและขณะเดียวกันเนี่ยมิติของความปลอดภัยก็คืออาการข้างเคียงที่น้อยมากนะครับอันที่สองก็คือการให้ที่ระยะเวลาเท่านี้นะครับจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้นอยู่ในระดับที่ป้องกันได้นะครับ
ครับนะฮะก็ถือว่ามีความปลอดภัยแล้วก็สามารถสร้างความมั่นใจได้ในการลดความรุนแรงของโรคหากติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้คุณหมอครับบ้านเราเนี่ยมีวัคซีนเยอะมากหลายยี่ห้อด้วยมันจะมีผลไปถึงเรื่องของคนที่อาจจะไม่เข้าสู่การฉีดวัคซีนแล้วทำให้วัคซีนที่เรามีหมดอายุแล้วไม่สามารถใช้การได้ไหมครับ
ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับเรื่อง ที่เราเร่งเนี่ยเรื่องประเด็นวัคซีนหมดอายุถ้าไม่มาฉีดเนี่ยคงไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ
ครับ
แต่ประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าความปลอดภัยความปลอดภัยก็คือการที่พี่น้องประชาชนเนี่ยมีภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับตรงนั้นจะเป็นความปลอดภัยหลักครับ
อืมฮะก็สามารถที่จะเข้าถึงการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดด้วยนะครับคุณหมอครับตอนนี้เนี่ยทิศทางเรามองไปข้างหน้าทางกระทรวงสาธารณสุขเองเราประเมินสถานการณ์เชื้อโควิด สิบเก้า โอมิครอนไว้อย่างไรบ้างครับเพราะก่อนหน้านี้เองที่อังกฤษก็มีผู้ติดเชื้อโอมิครอนแล้วเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนครับ
ต้องบอกว่าโอไมครอนนะครับข้อมูลณปัจจุบันเลยคือเชื้อตัวนี้เป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่มีการแพร่ได้เร็วมากนะครับ
ครับ
คือเร็วกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเดลต้าหรือสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันเนี่ยถึงแม้ว่านะฮะทิศทางของ จะบอกว่าอาการเนี่ยไม่รุนแรงมากนัก
ครับ
นะครับไม่รุนแรงมากนักเป็นข่าวค่อนข้างดีแต่อะไรก็ตามคุณกายครับพี่น้องประชาชนครับถ้าเกิดเรามีคนติดเชื้อมากๆเนี่ยถึงว่าถึงแม้ว่า อาการจะไม่รุนแรงแต่ทุกโรคนะฮะทุกสายพันธุ์เนี่ยมันจะมีสัดส่วนความรุนแรงอยู่เช่นอาจจะเป็นสองในร้อย
ครับ
หนึ่งในร้อยหรือห้าในร้อย ห้าคนในร้อยคนนะครับ
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดมีการติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ต้องเรียนนะฮะว่าผู้ที่มีอาการป่วยมากรุนแรงหรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ย่อมเกิดขึ้นเพราะมันเป็นไปตามสัดส่วนที่ของปริมาณที่เพิ่มขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้อง ไม่ประมาทนะครับมาตรการเต็มที่สิ่งที่ช่วยเราได้สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของวัคซีนและก็มาตรการที่พี่น้องประชาชนปฏิบัติตนนะครับสองสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เรารับมือกับมันได้ครับ
ครับ คุณหมอครับหลังจากผ่านพ้นปีใหม่ไปแล้วปีหน้าโอกาสที่จะเห็นว่าเชื้อโอมิครอนจะมีการระบาดมากขึ้นจนมาแทนที่เดลต้าโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องบอกว่าโอกาสเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับถามว่าโอกาสเป็นไปได้ไหมตอบว่าเป็นไปได้นะครับแต่ปัจจัยที่จะลดโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงเกิดการระบาดเป็นวงกว้างแน่นอนครับคุณกายครับพี่น้องประชาชนสิ่งสำคัญคือการที่ประชาชนของเราพี่น้องประชาชนของเราได้รับวัคซีนเรียกว่าทั้งมีความครอบคลุมไหม
ครับ ครับ
นะครับมีความครอบคลุมสูงสุดอันที่สองเนี่ยมีระดับภูมิพอไหมนะครับระดับภูมิพอไหมอย่างเช่นว่าการที่จะต้องเริ่มให้เข็มสามนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยต้องถามว่ากลุ่มเสี่ยง คือจะมีกลุ่มหนึ่งแน่นอนครับว่า
อืม
ติดเชื้อแล้วเนี่ยเสี่ยงเสียชีวิต
ครับ
เสี่ยงที่จะป่วยหนักก็คือคนสูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวหญิงตั้งครรภ์กลุ่มนี้จะสำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดกลุ่มดังกล่าวเนี่ยที่เรียกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงป่วยหนักกับเสี่ยงเสียชีวิตได้วัคซีนเพียงพอและประพฤติตน
ครับ
ทุกคนประพฤติตนดีด้วยตรงนี้ความรุนแรงก็จะน้อยลงครับ
อืม ฮะฮะ ครับอีกกลุ่มในสังคมคุณหมอครับตอนนี้หลายคนมีความเชื่อผิดๆไม่กล้าจะฉีดวัคซีนอยากให้คุณหมอให้ความรู้และก็ทำความเข้าใจคนกลุ่มนี้หน่อยครับ
ครับ วัคซีนต้องบอกว่าแม้กระทั่งคนไข้ที่หมอตรวจอยู่ทุกวันนะครับก็ยังมีคนที่กลัว
ครับ อืม
แล้วก็ไม่มั่นใจเราก็ต้องเพิ่มความมั่นใจกับให้ความรู้ที่ถูกต้องนะครับต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ยเราฉีดวัคซีนมาเป็นจำนวนมากละ
ครับ อืม
หลายพันล้านเข็มทั่วโลกนะฮะ
ครับ ครับ
รวมถึงเกือบหนึ่งร้อยล้านเข็มในประเทศไทยละ
ครับ
ข้อมูลชัดเจนนะครับว่าวัคซีนมีความปลอดภัยนะครับและเมื่อเทียบกับ ความเสี่ยงที่เราจะเสียชีวิตหรือความเสี่ยงที่เราจะป่วยหนักมีความคุ้มค่าแน่นอนครับแน่นอนฉีดวัคซีนเนี่ยจะมีอาการข้างเคียงบ้างนะฮะ
อืม ครับ
เช่นอาจจะมีไข้ปวดเมื่อยตัวหรือไม่สบายวันสองวันแต่แน่นอนที่สุดครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วในมิติของความปลอดภัยและความคุ้มค่าเนี่ยต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับมาฉีดวัคซีนเถอะครับนะครับคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยลดโอกาสเสียชีวิตลดโอกาสป่วยหนักลงไปมากกว่าสิบเท่าครับ
ครับได้ยินแบบนี้ก็อุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องรีบเข้ารับการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ด้วยวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอรุ่งเรืองกิจผาตินะครับโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของวัคซีนยังเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือถ้าติดเชื้อแล้วก็จะลดความรุนแรงของโรคได้ฉีดวัคซีนแล้วการดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันไม่ประมาทการยกสูงนะครับและปิดท้ายกันด้วยช่วงส่งต่อกำลังใจวันนี้พบกับคุณแจมมี่ปณิชดานักแสดงจากช่อง เจ็ด เอช ดี มาให้กำลังใจพวกเราทุกๆคนกันครับ
สวัสดีค่ะจัมมี่ปณิชดานะคะนักแสดงจากช่องเจ็ดค่ะวันนี้นะคะจัมก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆนะคะให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะแล้วก็ครอบครัวนะคะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนเลยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะที่สำคัญนะคะตอนนี้ออกจากบ้านนะคะอย่าลืมใส่แมสนะคะแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสู้ๆค่ะ
จำไว้เสมอนะครับออกจากบ้านโควิด สิบเก้า อยู่รอบตัวเราต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับทั้งหมดนี้คือรู้ชัดสกัดโควิด สิบเก้า กับผมกายสวิทย์ลีละพงศ์วัฒนาทุกคำถามเราคือสื่อกลางช่วยค้นคำตอบ